สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำธรรมชาติให้คุณแม่กันนะคะ อ่าสองสองหนึ่งเริ่มเลยค่ะ อันนี้เราก็ทำได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงสีม่วงกับสีฟ้าเลยค่ะ อ้าหนูลืมบอกช่วยติดตามช่อง Happy Pob ด้วยนะคะ นี่ นี่ต้องวางสีขาวตรงกลางข้างบนเป็นสี เป็นสีฟ้าข้างล่างเป็นสีม่วงนะคะ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ ฟ้าโทนไหนก็ได้นะคะ ตามใจ ใช้อันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ